เพื่อนๆครับเมื่อสักครู่เนี่ยมีน้องคนหนึ่งเนี่ยมาปรึกษาผม เรื่องเงินบุญเนี่ย บอกคุณแม่เนี่ย ตาไม่สว่างเตือนกี่ครั้งก็ไม่ตาสว่าง โอนไปเรื่อยๆก็ส่งข้อมูลมาให้นะ ส่งข้อมูลเกี่ยวกับไอ้การหลอกลวง ของแก๊งพวกนี้นะครับ ผมจะบอกว่าไงอ่ะผมจะบอกว่า คือไม่ว่าผมจะคุยกับนักข่าว เกี่ยวกับพวกอาชญากรรมเนี่ยนะครับ เคสเงินบุญเนี่ยเป็นเคสที่พวกเรานะครับบอกตรงๆนะ พวกเราไม่เคยเจออ่ะจริงๆพวกเราเพิ่งมารู้จักเคสเนี้ยแล้วก็ เคยคุยกันนะแต่ผมไม่ได้อยู่เป็นนักข่าวอาชญากรรมนะครับ ไอ้ถ้าจะร้องเรียนเรื่องเนี้ยก็ต้องเป็นของนักข่าวอาชญากรรมนะครับผมเป็นนักข่าวสายการเงิน แต่ที่จะจะบอกก็คือว่าอะไรรู้ไหมครับคือว่า เคสพวกนี้เราเคยคุยกันนะ ว่าเราไม่เคยเจอเพราะอะไรครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเจอแบบเคสแชร์ลูกโซ่หลอกลงทุนนะครับแล้วก็เคสของ ดูดเงินนะครับซึ่งไอ้พวกนี้ผู้เสียหายเนี่ย พอรู้ตัวปุ๊บเนี่ยเขาจะรีบแจ้งความใช่ไหมครับอย่างดูดเงินเนี่ยนะครับไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยบางทีไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงหรอกสิบนาทีเนี่ยพอรู้ตัวปุ๊บเนี่ยรีบแจ้งความ ขนาดรีบแจ้งความนะยังตามเงินยากอันนี้พูดพูดตรงๆนะ และ แชร์ลูกโซ่เนี่ย บางคนหลงไปเป็นเดือนอ่ะเป็นเดือนเป็นปีนะครับกว่าจะรู้กว่าจะตาสว่างว่า เป็นแชร์ลูกโซ่กว่าจะรู้ว่าถูกหลอกนะครับซึ่งก็ ก็นานเหมือนกันกว่าจะได้เงินคืนใช่ไหมครับเพราะว่ามันต้องรวบรวมหลักฐานมันต้องติดตามเงินอะไรพวกนี้บางทีเงินมันไปถึงไหนก็ไหนไม่รู้แล้วนะครับทีนี้เงินบุญเนี่ย พูดตามตรงนะ เราคุยกันในวงการสื่อเนี่ยนะครับ เรา เราไม่เคยเจอแบบนี้เอาจริงๆนี่พูดตรงๆนะ กรณีที่เหยื่อไม่ยอมไปแจ้งความ เพราะเหยื่อไม่ตาสว่างคือผมเนี่ยก็พยายามนะครับ พยายามทำให้ตาสว่างคือหลายคนก็มาปรึกษาคุณอเนกทำไงจะจับพวกนี้ได้ คือเราต้องเข้าใจนะต้องเข้าใจตรงนี้ว่า ถ้ามันไม่มีเจ้าทุกข์เนี่ย ถ้ามันไม่มีคนแจ้งความเนี่ย ตำรวจเขาไม่สามารถที่จะออก หมายจับนะครับเพราะอะไรครับอยู่ๆเนี่ยอย่างผมเนี่ยสมมตินะ ผมฟังเรื่องจากน้องคนเนี้ยหรือน้องคนนี้เองเนี่ยไปบอกกับตำรวจ คุณแม่ถูกหลอกค่ะคุณแม่อย่างเงี้ยหรือผมไปบอกตำรวจเองนะครับ อ่า ผู้หมวดครับจับมันหน่อยนะครับหรือน้องไปบอกกับตำรวจเอง นะ พี่คะช่วยหน่อยค่ะตอนนี้มัน หลอกลวงแม่หนู คือเขาก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่คนที่อยู่ในบ้านนะครับมาแจ้งความเพราะว่าเขาต้องการข้อมูลนะครับว่าเป็นการหลอกลวงแล้วก็ไป ขอหมายศาลให้ อนุมัติหมายจับนะครับในกรณีที่จะหลบหนีหรือจะออกหมายเรียกก่อนเพื่อมาเคลียร์กันนะครับซึ่งต้องบอกว่า เราไม่ค่อยเราไม่ เราไม่เคยเจอแบบนี้นะอันนี้พูดตรงๆนะแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยนะครับตอนที่เราคุยกันใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องเงินบุญเนี่ยเจ้าหน้าที่ภาครัฐเขาก็บอกว่า เขายังไม่เข้าใจเลยตอนแรกเนี่ยเขาเข้าใจว่าเป็นแชร์ลูกโซ่เขาเข้าใจว่าเป็นแก๊ง ดูดเงินแก๊งอะไร call center นะครับที่มาหลอก ก็เขาก็บอกให้เจ้าทุกข์มาแจ้งความ เราก็ต้องอธิบายนะครับ ผมเนี่ยพยายามอธิบายว่า เหยื่อไม่ตาสว่าง เขาก็ คือตำรวจเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีทางเดียวอ่ะคือพูดตรงนะ ต้องทำให้ตาสว่าง อืมมันก็เป็นเรื่องยากอ่ะผมพูดตรงๆนะ แต่ไม่ใช่ว่าท้อนะที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าท้อเพียงแต่ว่าผมก็จะทำต่อนี่แหละครับ แต่เหยื่อไม่ตาสว่างมันก็เป็นเรื่องที่ยากนะผมก็พยายามบอกว่าถ้ามันถ้าถ้าเขานะครับผมขออนุญาตถ้าเขาไม่ตาสว่างจริงๆเนี่ย จะทำยังไงนะครับก็ ถ้ามีโฉนด นะมีที่ดินมีอะไรทรัพย์สินนะครับมีอะไรก็ตามอ่ะถ้าเราเตือนแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะครับ มันก็มีทางเดียวอ่ะนะครับอย่างที่บอกว่าขออำนาจศาลนะครับขอให้เป็นขอให้เขาเป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถเพื่อเราพิทักษ์ทรัพย์นะครับ ถึงจุดนั้นอ่ะมันก็มีเคสหนึ่งนะ อ่ะมีเคสหนึ่งเลยนะครับ เขาไปขออนุญาต ให้คุณพ่อเขาเนี่ยเป็นบุคคลเสมือนไร้ความสามารถ ปรากฏว่าทนายไปไปจริงแล้วเขาต้องการจะทำอย่างนั้นจริงๆเพราะเขารู้ว่าถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยคุณพ่อเอาโฉนดไปจำนองแน่นอนนะครับ พอไปถึงปุ๊บเนี่ยทนายจะไปคุยกับคุณพ่อคุยไปคุยมานะครับ คุณพ่อรู้ตัวว่าถูกหลอก นะครับ มันก็เป็นทางเลือกไง อันนี้บางทีมัน เราไม่ใช่ว่าทอนนะไม่ใช่ว่า อะไรนะ ไม่ใช่ว่าแพ้นะมันไม่แพ้หรอกครับพวกผมไม่มีแพ้หรอกครับเพราะอะไรเพราะผมไม่ได้เสียเงินนะครับแต่คนที่แพ้คือ ครอบครัวนะครับคนในครอบครัวคนที่ถูกหลอกแล้วคนที่ที่ที่ไม่ตาสว่าง มันก็ยังมีแต่แพ้มีแต่โอนนะครับ อืมต้องบอกว่าก็อย่างที่ย้ำอ่ะ พวกผมก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ที่เหยื่อไม่ยอมไปแจ้งความนะครับมันมีแต่เหยื่ออยากจะร้องเรียนใช่ไหมครับแต่พอมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเนี่ย อืม จะให้ทำอย่างไรล่ะผมก็เป็นกำลังใจนะกันเอาเอาตามตรงนะ ผมเป็นกำลังใจให้ ทุกๆคนนะครับ ที่ครอบครัวประสบปัญหาอย่างนี้นะครับ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายก็ได้ ไอ้ถ้า พ่อแม่เราเป็นแบบนั้น แต่ไม่ได้ยุนะไม่ได้ยุเลยนะพูดตามตรงนะแต่ถ้าเป็นสามีภรรยาเป็นแฟนนะครับเป็นอะไรพวกเนี้ย ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วชีวิตมันไม่ดีขึ้นอันนี้ผมไม่ได้ยุนะบอกตามตรงนะ ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วชีวิตมันดีขึ้น มีใจตกต่ำทรัพย์สินทรัพย์สินหมดจะจะหายไม่ช่วยกันทำหากินเนี่ยนะครับ เราจะตัดสินใจยังไงก็ ก็ผมไม่อยากบอกไงผมไม่ได้ยุเข้าใจไหมครับคือถ้าเป็นพ่อแม่มันเลิกไม่ได้ถูกป่ะ แต่ถ้าเป็น ผัวเมียอะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอะนะครับจะแนะนำไปว่า อ่ะ จะแนะนำไปว่าควรจะแยกกันมันก็มันมันก็ดูไม่ดีอ่ะนะครับเราไม่ได้ยุไว้เป็นแบบนั้นนะครับแต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ย ถ้ามันถ้ามันจะหมดตัวเนี่ยนะครับคุณจะทำยังไงคุณจะปล่อยให้หมดตัวเหรอ คุณจะปล่อยให้พ่อแม่หมดตัวหรือไม่คุณจะปล่อยให้ทรัพย์สมบัติ ของคุณเนี่ยที่มีพ่อแม่มาเกี่ยวข้องเนี่ยอะไรพวกเนี้ยนะครับหมดตัวเหรอครับก็ ฝากไว้แค่นี้ครับอยากจะบอกว่า พวกผมก็ ไม่เคยเจอ เรื่องแบบนี้เหมือนกันนะครับเราเพิ่งมาเจอเนี่ยไม่ไม่กี่ปีเนี่ยมาจับเรื่องเงินบุญเนี่ยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับใครที่ไม่ตาสว่างก็ขอให้ตาสว่างนะครับผมคงไม่ มันจะทำอย่างไรล่ะครับก็ได้แต่อธิษฐานนะครับว่าบุญกุศลที่เคยทำเนี่ย ขอให้เขาตาสว่างนะครับถ้าเขาไม่ตาสว่างก็ ต้องคิดว่าเป็นกรรมนะครับโอเคครับก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ